ในที่สุด อาวุธเฉพาะของพี่ตูดดำเอ้ย ของพี่หำดำเอ้ยของพี่ดำถูกแล้ว เข้ามาในเซิร์ฟไทยวันแรก วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาจัดผงโปรเกม เอ้ย ผงโดนตีน เอ้ย ผงโปรตีน เอ้ย ถูกแล้ว กูนี่แหละ จะเป็นคนแรกของเซิร์ฟหนึ่งแปดสี่ที่ใช้เวย์โปรตีนและขยายกล้ามไปไล่กระทืบคนในเซิร์ฟ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามคายเกมสตรีมเมอร์ไทยกันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมมอไม่รู้ห้าพยางค์นี่นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กับช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มอาวุธของพี่ดำกันนั่นเองนะครับ เพราะว่าวันนี้คือวันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เก้าโมงแล้วนะ ผมก็เพิ่งตื่นนะ คนอื่นเขาน่าจะสุ่มกันหมดแล้ว ส่วนผมก็เพิ่งตื่นนะ แต่ก่อนที่ผมจะไปสุ่มกันนะครับ เราต้องมาเช็คตัวดำก่อนนะ เออ ตัวอาวุธนะครับว่ามีกี่ใบ ตัวอาวุธมีทั้งหมดแปดสิบหกพออยู่นะครับ ทุกคนมาเราก็เดินเข้ามาเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูปเวย์โปรตีนให้เราดูนะครับ แล้วกดมาที่ตรงนี้ ชึบ มา แล้วก็กดจึ๊กกักกักรับทราบแล้ว แล้วก็มาที่อัญเชิญเฉพาะ ชึบ แล้วเราก็เตรียมตัวสุ่ม ยังก่อน ก่อนที่เราจะสุ่ม ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้กับแคสเกมสตรีมเมอร์ไทย ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท เผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ Free Fire Roblox onepunchman แล้วก็รับสามารถสมัครกันได้เลยนะจ๊ะ สามสิบห้า บาทนะครับ ได้ชื่อสีเขียว แล้วก็มีตาสมาชิกอย่างเท่เลยนะครับทุกคน เออ เอาละได้เวลาที่เราจะสุ่มครั้งแรก เข้าไป ปึ๊บ ขอเศษพี่ดำเยอะๆ ไอ้ได้เศษม่วงมาสองเศษกับเศษเวย์โปรตีนว่ะ โคตรสุดอะครับทุกคน จะไปครั้งที่สอง จุ๊บ อือหือ ได้เศษเวย์โปรตีน แต่ไม่ได้เศษพี่ดำ จะไปครั้งที่สาม จุ๊บ โอ้โห ได้เศษพี่ดำมาสามมาทุกคน เศษโซม่วงนี่ดีนะ เออ จะได้ห้าม่วงไวๆนะครับ จัดไปครั้งที่สี่ ฟุ๊บ โอ้โห รอบนี้ไม่ได้เศษเลย จะไปรอบที่ห้า โอ้โห ไม่ได้เศษเลย รอบที่หก อืม ได้เศษโซมาหกเศษ โคตรโหดอะครับ จะไปรอบที่เจ็ด เออ ได้มาอีกสองเศษ กูไม่ได้เศษเหลืองเลยวันนี้กูได้เศษม่วงเดียว จัดไปรอบสุดท้าย ไม่ได้เลย ไม่เป็นไร แค่นี้ก็โหดละ <laughs> ชึบเข้ามา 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 และในที่สุด เราก็จะได้รับเวย์โปรตีนนะสุดท้าย ของเวย์โปรตีนสุดสน <laughs> วาระสุดท้ายของพวกมึงมาถึงแล้ว นี่นะครับ มาดูกันว่าก่อนใส่มันจะเป็นไงนะทุกคนนะ อ่ะ จะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่ายที่สูงสุดนะครับ รับได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะทุกคน เออ แล้วตอนนี้เลือดเราอยู่ที่ สิบเก้า ล้านนะครับ อ่ะ ชืบแล้วเราก็มาดูนะครับ มันก็จะมีเลือด ulti เห็นไหมตัวอย่าง นี่ ร้อยหกสิบเห็นป่ะ ดูมันไม่ได้มันไม่ได้ดีตรงที่เพิ่ม damage เว้ยทุกคน ตอนแรกมันเพิ่ม damage ใช่จากร้อยยี่สิบใช่ป่ะ แล้วก็ร้อยห้าสิบใช่ไหมร้อยยี่อ่ะค่าแรกร้อยยี่แล้วก็ร้อยห้านี่ร้อยยี่แล้วก็นี่ ดู มันทำให้เพื่อนในแถวเดียวกัน บวกสองร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เห็นไหมนี่ เห็นปะทำให้ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมแถวเดียวกันได้รับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดก็คือชำนาญคุ้มกายนะครับ เออ ดีกว่า ดีกว่าเดิมเยอะ อ่ะ กลับมาดูนี่ อันนี้ได้รับ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ แต่ แต่พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันทำให้เพื่อนในแถวเนี่ย ได้เม็ดม่วงด้วย เออ เพิ่ม damage กับเพิ่มเลือดไม่พอแม่งใส่เม็ดม่วงให้เพื่อนได้ด้วย โคตรดีอะครับ กดไปเลยรออะไรอะ ชึบนี่พลังบวกมาอีกหกแสนกว่าว่ะ โคตรโหด โคตรโหดนี่ เดี๋ยวมาดู เป็นไง เป็นไง ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด และได้รับเลือดอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้า โคตรดีอะครับทุกคน เออ ดีอย่างนี้ใครมีดาร์กชายไม่จัดก็บ้าแล้วนะครับ ที่หนึ่งของเซิร์ฟอย่างเราก็ต้องจัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาหวดคนเนื้อเอาสักเจ็ดสิบล้านนะ วันนั้นผมโดนมันหลอกนะ เออ โดนมันหลอกให้มาพาก โดนไปสิบ turn เดี๋ยวบ้า เทเคนดีกว่า เอาไอ้เทเคนนี่แหละ เพราะว่ามัน ชื่อมันเป็นเกมต่อสู้อ่ะ กูก็อยากจะต่อสู้กับมึงอ่ะ มาดิ บักเทเคน มาครับ จังหวะนี้ก็โหลดกันอยู่นะจ๊ะ <laughs> วาระสุดท้ายของพวกมึง มาถึง เฮ้ย เขามีพิกก๊อตว่ะ มา ชึบ ตอนนี้ก็เปิดสนามกันอยู่จ้ะ นี่ นี่ มาดิครับ ไปเปิดไปที่แฟบไซแฟบ แฟบแฟบประกายแสงของเรานะเพิ่งตื่นก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้าคนเพิ่งตื่นอ่ะ นี่ นี่อ่ะ มาไอ้จอยไล่ต่อยครับ มาไอ้จอยไล่ต่อยครับ ได้เวลาแล้วครับ จังหวะนี้ มาเลยจู่โจมจากฝั่งแล้วครับ แถเข้าไป นี่ แถเข้าไปที่แถวกลางนะครับ แล้วก็แทงท็อปไล่โจมตีครับเสีย ต้มยี่สิบหกล้านครับ จังหวะนี้ แล้วก็มาอีกทีนึงครับ แสงแฟลชโจมตีจากฝั่งของแฟลชประกายแสงของเราครับ ทิ่มไปยี่สิบหกล้านครับ จังหวะนี้ มาแล้วระดมยิงกดเท้าสุดขีดจากเมทัลไนท์ ตอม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 อุ้ยเจ็ดสิบเจ็ดล้านครับ สตันไปสามตัวมาแล้วครับ ซุปเปอร์อลอยโมเมนตัมครับ นี่ครับ โคตรเท่ครับ เท่ขึ้นเยอะเลยครับ เท่กว่าเดิมเยอะครับทุกคน เออ จากธรรมดามันเข้าเหมือนเอาหัวไปชนไง แต่ตอนนี้คือมันวิ่งเข้าไปแล้วมันเหมือนกับเขาเรียกเหมือนอุกกาบาตอะดูดิ มันแถเข้าไปก่อนเว้ย แถเข้าไปฟุบแล้วก็เป็นอุกกาบาตเว้ย แล้วมันก็พุ่งชนเว้ย โคตรเท่ครับทุกคน เออ ดูดิ เท่อย่างเดียวไม่พอแม่งแรงด้วย แม่งแรงด้วย ขวาสับยักษ์ใหญ่ครับ จากเมืองสกางของเราเข้าฟาดเข้าไป อุ้ย โคตรโหดอ่ะสองร้อยกว่าล้านอือหือหมาไอ้จอยเข้าไปต่อยหมาไอ้จอยเข้าไปต่อยที่เมืองสการเนี่ยจังหวะนี้ มาต่อเลยครับแล้วดมยิงกดเท้าสุดขีดจากฝั่งของเราครับเมทัลไนท์ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็มอบจรวดวิเศษมาให้นะครับโอ้โหโคตรแรงอ่ะฝั่งตรงข้ามเหลือสองตัวนะครับแล้วมาไอ้จอยต่อยนะครับพี่ดำล่วงแล้วมาไอ้จอยต่อยเรียบร้อยเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวครับกระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นนะครับนี่ครับมาเหล็กจู่โจมครับสวนเข้าไปครับ พันปักษานี่ก็หมัดไอ้จอยต่อย หมัดไอ้จอยต่อยอีกดอกนึงครับมากระบองเหล็กลุกขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับจังหวะนี้ได้เวลาที่เราต้องสวนนะครับ นี่ไม่ได้สวนว่ะเขาใช้อ่ะแล้วก็โดนปั่นแล้วก็โดนปั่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 นมาสามตัวนะครับ แต่เราไม่กลัวเพราะเราใช้รุนม่วงทำงานมาเลยจุนโจมครับเข้าไปต่อยอีกดอกนึงจิกจิก แล้วก็หมัดอ่าระเบิดจุนโจมของแทงเขาเข้าเข้าไปตาม ตุ้ม เป็นไงเป็นไงนี่แสงแฟลชโจมตีซ้ำต่อเลยนะครับมีตัวเดียวเราชอบลุมครับเพราะว่าเราคือหมาหมู่เราเป็นคนใจหมาดมยิงกดเท้าสุดขีด ตั้ม โคตรแรงครับโคตรแรง นี่ครับซูเปอร์ร้อยโมเมนตัมเนี่ยดูดิมันแถเข้าไปก็เป็นแบบ อุกกาบาตอะ ฟุบฟับปุ๊บปุ๊บเข้าไปนี่หมัดธรรมดาจากแทงท็อปหมัดไอ้จอยต่อยหมัดไอ้จอยต่อยล่วงไหม นี่เมลสกาเขาลุกมาวะแต่เขาไม่มีลูกไฟชุบเพื่อนนะครับไม่เป็นไรตีธรรมดามาที่ อัศวินขับเครื่องของเรานะครับทุกคนแล้วก็ได้เวลาครับแฟดจุดโจมครับ ตั้ม เรียบร้อยกระบองเหล็กล่วงครับหมัดไอ้จอยต่อยครับ หมัดไอ้จอยต่อยครับนี่ไหมเป็นไงเรียบร้อยครับทุกคนโคตรโหดนะครับเป็นไงทุกคน ผมคิดว่าใครที่มีพี่ดำนะครับต้องสุ่มอาวุธนะครับเพราะมันโกงมากเลยนะมันทำให้ damage ของเราเพิ่มและเพิ่มเลือดม่วงให้กับเพื่อนๆของเราในทีมโคตรดีอ่ะใครไม่ใครมีตั๋วนะอย่าลืมนะต้องจัดนะมีพี่ดำแล้วก็มีตั๋วนะครับต้องจัดนะเพราะว่ามันโกงจริงนะครับแล้วก็ ulti มันก็เท่ขึ้นมากเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้เลยนะทุกคนขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเออใครยังไม่ได้ติดตามช่องผมอย่าลืมไปติดตามนะครับเพราะว่าวันเสาร์นี้ผมจะลงคลิป Roblox นะครับแจกผลยี่สิบผลนะเออแล้วก็เราจะไปแจกกันในไลฟ์ของผมนะครับในวันจันทร์หน้านะเออใครอยากได้ผลอะไรก็ ไปคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวรอคลิปลงเสร็จแล้วก็ไปเมนต์ไว้ใต้คลิปนั้นเลยนะเออเราไปเจอกันที่ช่องผมก็อย่าลืมติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนะครับส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันสุดเกินอะผมต้องไม่อัดอีกตัวหนึ่งไม่ใช่หรอก <laughs> ไปวันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม